ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทัวร์แบบ Exclusive มากๆครับ พาไปชมความยิ่งใหญ่แบบที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนในเมืองไทยแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่า World Class เลยฮะ
มันคือไดโนเสาร์เยอะมาก แล้วอย่างที่เอนจอยจะบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าทุกคนคะมันเป็นของจริง
กระดูกไดโนเสาร์ของจริงนะครับ กับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ ที่ไม่ได้เปิดให้เข้าชมกันง่ายๆนะฮะ เพราะว่าเป็น private museum ครับ จะมาแบบ walk in นี่เข้าไม่ได้นะครับ ต้องมากับทริปทัวร์พิเศษเท่านั้นนะครับ ของบริษัท Time Traveler ครับ ที่เดียวและบริษัทเดียวเลยครับ ที่จะทำให้คุณได้เข้ามาที่นี่ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสช่วงนี้อยากให้ทุกคนมาดูให้เห็นกับตาครับ อาจจะเป็นการเที่ยวสุโขทัยแบบที่ทุกคนไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะครับ ว่าสุโขทัยก็มีแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าเมืองไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ยสุดยอด แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่ทุกคนจะได้สัมผัสของจริง กับความยิ่งใหญ่อลังการ จากทั่วทุกมุมโลกครับ
Wi-Fi free.
ทริปนี้นะครับเราเริ่มต้นการเดินทางด้วยเครื่องบินครับ จากสุวรรณภูมินะครับ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ตรงไปที่สุโขทัยเลยครับ
ทริปนี้นี่ enjoy ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่ พี่บอยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่สุโขทัยที่พาไปดูนี่นะครับผมเล็งไว้ตั้งนานแล้วเห็นเขาก่อสร้างมาตั้งแบบหลายปีมากเลยนะตั้งแต่แบบไปเที่ยวสุโขทัยแล้วลงสนามบินปุ๊บเราก็มักจะเห็น museum เนี้ยอยู่ที่สนามบิน แล้วก็ได้ยินนักธรณีวิทยาหลายคนนะตอนเราไปเที่ยวที่ต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นโคราชลำปางหรืออะไรที่เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เขาจะพูดถึงที่เนี้ยว่า
ที่อื่น
มีของสะสมที่เป็นเกี่ยวกับไดโนเสาร์เนี่ยที่แบบระดับโลกเลยอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ใหญ่มาก น่าตื่นตะลึงมาก โอเค ครับ
การเดินทางครั้งนี้นะครับเป็นการเดินทางเที่ยวกับทัวร์นะครับซึ่งผมเดินทางไปกับบริษัทที่ชื่อว่า Time Traveler นะครับซึ่งเขาทำทัวร์ทริปพิเศษจริงๆนะฮะที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนและก็ Exclusive มากๆเลยนะครับแล้วก็เปิดเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับประชาชนทั่วไปแบบเราๆนะครับซึ่งอยากจะสัมผัสไดโนเสาร์เนี่ยผมว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ World Class มากๆไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศเลยครับแล้วที่พักที่เขาเตรียมไว้ให้ในทริปก็เป็นโรงแรมที่อยู่ในสนามบินนี่แหละครับ โรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจนะครับ พวกเราบินมากันตอนเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บข้าวของเก็บสัมภาระแล้วเดี๋ยวกินข้าวเย็นนอนพักผ่อนครับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวครับ เริ่มต้นกิจกรรมตอนเช้าฮะ
สุโขทัยว่าเป็นเมืองที่เก่าแล้วใช่ปะตอนนี้โคตรเก่าเข้าไปอีก เพราะว่าวันนี้เอนจอยกับพี่บอยจะพาทุกคนย้อนเวลาไปอีกหลายล้านปีเลยค่ะ
และกิจกรรมแรกในช่วงเช้าของเรานะครับ มาถึงสนามบินสุโขทัยเราก็ไปทำกิจกรรมแบบเกษตรอินทรีย์ของสนามบินสุโขทัยสักหน่อยนะครับ
เก็บไข่เป็ด ได้ยินเสียงรู้สึกแบบมาเก็บไข่ฉันเถอะมาเก็บไข่ฉันเถอะแบบดูก่อน ไปแล้วจ้า ไปครับทุกคน
ภารกิจเก็บไข่เป็ด
ภารกิจเก็บไข่เป็ด
เป็ดอันนี้เนี่ยค่ะพันธุ์นี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็ดไล่ทุ่งก็จะเป็นพันธุ์เดียวกันเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่คือเป็ด
เป็ดในสายพันธุ์นี้เนี่ยเขาจะไข่แบบนี้แต่ว่าจะไม่ฟักไข่นะคะ ก็จะมีสองชนิดนะคะ คือแบบที่ฟักไข่เองได้
เห็นเลยอะ
เห็นเลย มันบอกเป็น
ว่ามันมีอยู่ตรงไหนอะ ไม่น่าเชื่อว่าเราขโมยไข่ทั้งหมดเล้าเลย
เฮ้ยมันเขาบอกว่าเป็นพันธุ์เป็ดที่แบบ
เป็ดไร้ทุ่ง
เขาไข่อย่างเดียวแต่เขาไม่ฟักไก่ เอ้ยไม่ฟักเป็ด
เป็นไข่
เออ
ถ้ามากุมภามีนาจะได้เก็บมะยงชิดนะคะทุกคนตอนนี้ enjoy ได้เก็บมะยงชิดดีใจ
กรรไกรหนีบให้มันมีใบมีอะไรติดมาด้วย
อ๋อต้องเป็นแบบนี้ลูกใหญ่มากเลยพี่บอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตรัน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 ตัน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 
ข้างล่างนี่ก็ได้แล้วนะ โคนต้อง
อย่างนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะถ้านั่นแต่ว่าอันนี้มันยังอ่อนอยู่มันยังใช้ได้อยู่
ต้นมันยาวมากเลย แต่ว่ามันโตมันไม่ได้งาม
แล้ว
โอ้โห
มันแบบงามมากนี่คือจิงจูฉ่ายนะคะทุกคน
นี่จริงจูชายแล้วเนี่ย
เที่ยงได้
โอ้โหขึ้นอย่างเงี้ยว่าจะพืชนะ
เอาไปปั่น
นี่เดี๋ยวจะลองกิน
อ๋อให้
เด็กรุ่นนี้ไม่เคยเห็นมะปราง
มะยงชิด นี่อันเบอร์เริ่มเลย
มะปรางหวาน
หยิบมะปรางมาให้ดูสิลูกมะปรางหน่อยสิ เทียบ
แต่กล่องนึงเราใส่ให้ 6 โลนะคะ
เทียบ นี่
มะปราง
อันเนี้ย
มะปราง
ที่เอนจอยกินอยู่
จริงๆอ่ะ
หวานกับ
นี่ก็คือมะปราง
เราขายโลละ 200ก็จริง
มะยงชิด ลูกไซส์ต่างกันมากเลย
เราขายกล่องละพัน กล่องละพันนี่คือใส่ให้6 กิโล
อันนี้ มะยงชิดลูกจะแบบใหญ่บึ้มเลยนะ
คือเต็มกล่อง
อันนี้ล้างแล้วเนี่ยใช่
ใช่ค่ะ
มันก็หวานนี่หว่า ก็หวานอยู่นะอมเปรี้ยวนิดเดียวเองอ่ะ
แต่อันนี้คือหวานมากเลย
มีค่ะเอาตรงนู้นไง
หวานคือแบบหวานแบบไม่มีรสอื่นเลย
นี่ไงเสาวรส
อันนี้
เปรี้ยวมาก
แต่อร่อยดี
โอ้ ที่นี่เขาคัดเม็ดข้าวกันทีละเม็ดเลยนะฮะ <laughs> สบายมากเลย นั่งคัดเหมือนกับที่เราไปดูโรงคั่วกาแฟจำได้ป่ะเขาคัดเมล็ดกาแฟคิดว่านั้นแบบเยอะและยากแล้วนะนี่เม็ดข้าวเล็กกว่าอีกแล้วก็ต้องคัดทีละเม็ด
วันหนึ่งได้เท่าไหร่นะคะ20
20 กิโลวันหนึ่ง
วันหนึ่ง20 โล
โอ้โหวันหนึ่งคัดได้20 กิโล
สุดยอด คัดทีละเม็ดทีละเม็ดเลย
ประสบการณ์แบบทำไร่ทำสวนทำนากันจริงๆนะครับ
ถั่ว
แล้วก็เลี้ยงควายด้วย นี่ได้ขี่หลังควายด้วยนะครับ
อ่ะถั่ว
ให้อาหารควายอย่างนี้นะฮะ
อุ้ย ลิ้นยาว
ควาย ควายถั่วนี่
ลิ้นยาวมากเลย
อ่ะ
กินอร่อยเลยอ่ะ
แล้วก็ไปสัมผัสประสบการณ์ทำนานะครับ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะผมว่าเด็กๆน่าจะชอบนะครับ กับกิจการแบบนี้นะครับ ได้ ลุยกันจริงๆนะครับ โอ้โห เดินเล่นบนโคลนนะครับ ได้ปักดำนาแบบของจริงนะฮะ ตัวเปื้อนเละกันแล้วนะครับ ไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วกลับมากินข้าวเที่ยงครับที่ครัวสุโขครับ
กลางวันนี้กินข้าวที่ครัวสุโขครับนี่ โอ้อาหารเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ว้าว น่ากิน
ส่วนมากผักเนี่ยจะเป็นของเราตามที่มองเนี่ยของเราทั้งหมดเลยค่ะ
ข้าวที่เราไปดูเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ไข่เป็ดด้วยป่ะครับเนี่ยหรือไข่ไก่
ไข่เป็ดด้วย
ไข่เป็ดโอ้ใช่ไข่
นี่ไข่เป็ด
ไข่เป็ดค่ะไข่เป็ดสีมันจะแดงกว่า
เป็ด สีแบบ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาหมูมันโถขึ้นชื่อของเราที่นี่
อุ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ ไม่เคยกินอันนี้มาก่อน กะเพราใส่บัว อืม ผักบุ้งที่เก็บเอง
อันนี้จะเป็นน้ำใบข้าวนะครับ
เขียวมาด้วย
signature ที่นี่นะครับ
อ๋ออร่อยเหมือนเดิม
นี่ครับแก้วกาแฟของที่นี่ครับเป็นแก้วมันสำปะหลังแล้วก็ หลอดทำด้วย บอกว่าต้นอ้อ
เอาละครับ แล้วเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดของทริปก็มาถึงแล้วนะครับ ที่เราจะได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะฮะโอ้ผมรอเวลานี้มันนานมากเลยครับ มีซากดึกดำบรรพ์จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ต้องขอบอกว่าพื้นที่นี่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยครับ
มาครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับที่นี่นี่ต้องเรียกว่า world class ระดับโลก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูความอลังการปะ
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์ช้างพิพิธภัณฑ์หิน ไม้กลายเป็นหิน
<laughs> นี่ครับในนี้นะครับพิพิธภัณฑ์เคยเห็นกระดานหินแบบนี้ไหม
กระดานหิน พี่บอย
<laughs> ตัวนี้ 500เหรอ
นี่คือยุคแคมเบรียน
541 ล้านปีครับตัวนี้
แต่ไอ้นี่ไตโลไบต์มันเป็นแมงดาทะเล
อ๋อ
ปกติเวลาที่เราไปทางฝั่งทางสตูลใช่ปะเราเจอเขาจะแบบตัวกระติ้วกระติ้วมันก็ตื่นเต้นแล้วนะ
อืม
แต่ว่ามาที่นี่เอนจอยเจอไตโลไบต์ตัวใหญ่ขนาดนี้เอนจอยรู้สึกว่าโหโคตรใหญ่เลย
โอ้มันใหญ่มาก
และตัวเนี้ยอายุประมาณแบบว่าอยู่ในยุคแบบแคมเบรียนอะประมาณแบบ400-500 ล้านปีอะ
คือเข้าใจว่าพิพิธภัณฑ์ที่เราเคยไปมามันไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ใหญ่มากอะ ใช่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้คือเอนจอยก็ตื่นเต้นมากเลย
แล้วที่เห็นนี่ของจริงด้วยนะ
ใช่ นี่คือของจริงเมื่อกี้ทุกเห็นใช่ปะไอ้ไตโลไบต์ไอ้แมงดาทะเลเมื่อกี้นะมันจะรู้สึกว่ามันแบบแบนๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้ Enjoy Amazing มากคือ มันเป็นฟอสซิลที่เป็นฟอสซิลมาทั้งตัว มันมาทั้งตัวเลยนะ
เออ
มันไม่ใช่ฟอสซิลที่แบบเปลี่ยนเฉพาะโครงสร้างแบบเวลาที่เราเห็นไดโนเสาร์อะไรเงี้ย เหลือแต่โครงสร้างกระดูกของมันใช่ปะแต่นี่คือมาเป็นเนื้อเยื่อเลยเห็นปะเป็นก้อนๆอ่ะ
อืม อืม เมื่อกี้ดูดิมันตายพร้อมกันเป็นลังเลยอะ
เออ
คือแบบ
คือพอมันอยู่พร้อมกันเยอะขนาดนี้โคตรตื่นเต้นอ่ะ
เยอะขนาดเนี้ย อันนั้นนี่อันนี้แมงป่องทะเลครับตัวใหญ่มากเขาบอกว่าตัวนี้เป็นลูกนะ
โอ้
เป็นแค่ตัวเล็กนะ
แมลงแมลงฟอสซิลแมลง
อันนั้นเหมือนเฮ้ยแมงปอ dragonfly
ใช่ ฟอสซิลแมลง
ใช่ แต่นะ
แมงปอยักษ์เลย ถ้าเทียบกับสมัยนี้นี่คือตัวโคตรใหญ่เลย
อันนี้ที่เห็นนี่เป็นหอยนะฮะติลอย
โอ้ นอตีลอยนี่ค่ะ นอตีลอยอยู่ในชุดออโดวิเชียนี่ อ๋อ มันเป็นญาติกับหมึกไง
นี่ก็เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์กันคิดดูดิมันตายพร้อมกัน
นอตีลอย นอตีลอย
แล้วก็กลายเป็นหินทั้งแผ่นแบบนี้ แสดงว่ามันต้องถูกอะไรทับปึ้งเดียวแล้วก็ โดนถล่มปุ๊บ
เนี่ยฟอสซิลปะการังค่ะ
ที่แบบนี้ โอ้ปะการังดึกดำบรรพ์อะไร
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไตโลไบต์แล้วมีเขาด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่เคยเห็นไตโลไบต์ตัวนี้เปล่าจอยไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนนะ แต่จอยเคยเห็นพวกแบบเนี้ย แต่อันนี้มันมีเขาอะฟอสซิลเขามันยังอยู่เลยอะ
เออ
เห็นปะ
เออออกมาเป็นสามมิติเลยอ่ะ
เออ คือแบบทั้งตัวทั้งตัวจริงๆอะ
นี่ไงนี่มีสามอ่ะ มันขาหรือเขาอะนะ
เออ ไม่รู้อะ
อ๋อหนวดมันไงที่บอกว่ามันเป็นญาติกับหมึกไง
อ๋อ อ๋อ หนวดมันแบบเต็มตัวแบบนี้มาก Amazing มาก ว้าตื่นเต้นอะ ถ้าพูดไวไปขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวไปต่อ ทุกคนคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราเห็นเขาอยู่ในพวกหนังจูราสสิกอะไรอย่างนี้บ่อยๆนะคะ ที่เขาต่อสู้ไทรเซราทอป
ก็สู้กับทีเล็กนะ
ไทรเซราทอปเนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวจริงนะ ของจริงเลยเอนจอยรู้สึกว่าเอนจอยได้ดูเขาใกล้มากอะ
ให้ดูครับมันเป็นโครงกระดูกหัวของไทรเซราทอป
คือไม่เคยดูฟอสซิลที่ไหนแล้วได้ดูใกล้ขนาดนี้
และจริงด้วยนะ
และของจริงแล้วก็ใกล้มากอะ
คิดดูดิ
ทุกคนคะตรงนั้นน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของไทรเซราทอปนี่แหละ มันคือทีเร็กซ์
มีชื่อภาษาไทยด้วย
ชื่อภาษาไทยกิ้งก่าทรราช
โอ้โห ยอด
ตื่นเต้นมากเลยรู้สึกว่ามันระดับโลกจริงๆอ่ะคือมีฟอสซิลที่เป็นของจริง 90% อ่ะทุกคนมาแล้วคือได้เห็นของจริงใกล้ๆอ่ะแล้วก็มีบางชิ้นที่เราแบบสัมผัสได้ด้วยนะ
นี่ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็นไข่ไดโนเสาร์ของจริงด้วยครับ
ของจริง
มาจากประเทศจีนอันนี้เป็นนกยักษ์ครับ โครงสร้างมันใหญ่มาก
แอมโมไนท์
นี่ก็เป็นหอยดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะฮะนี่ปลาที่แบบเจอทั้งตัว
แอมโมไนท์
ซากปลาดึกดำบรรพ์ที่แบบ
นี่ ทั้งตัวเลยอะ
ตายทั้งตัวแบบไม่ได้แบบมีแต่ซี่โครงนะฮะมีเนื้อหนังด้วยเกล็ดด้วย
เห็นเกล็ด
แล้วก็นี่
ว้าว
เป็นโซนที่เราได้เห็นในนี่ครับหินอุกกาบาตจากนอกโลก
สุดยอดเลยอ่ะ ของจริง
ของจริงด้วยและสามารถสัมผัสได้ด้วย
สัมผัสได้ อืม
ซึ่งหินอุกกาบาตเนี่ย เขามีข้อสังเกตให้เราดูด้วยนะครับว่าเห็นไหมข้างล่างอ่ะมันจะมีฝุ่นผงสีดำๆ เหมือนกับร่วงลงมาตลอดเวลา
อืม
คือเขาบอกว่าเหมือนมันผุอ่ะแล้วมันก็แบบ
เจอความชื้นอะไรอย่างเงี้ย
กำลังย่อยสลายอ่ะ
อ้อ
ตู้นี้ครับมหัศจรรย์มากเคยเห็นแต่ฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์ใช่ไหมอันนี้พิเศษเลย ขี้ไดโนเสาร์
โอ้โหมาดากัสการ์
นี่ไง ในหนัง Jurassic Park เลยอัมพันธ์
อืม
ที่มีแมลงอยู่ด้านใน
นี่คือตัวอะไรอ่ะงูยักษ์
งูยักษ์
โอ้มัน
มันเป็นงูยักษ์อันดับหนึ่งของโลกนะครับแต่ว่ามันเพิ่งถูกทำลายสถิติไปตอนนี้มันเป็นอันดับสองแล้ว
โอ้ ใหญ่อ่ะ
แต่ได้แล้วก็เป็นซากงูยักษ์ดึกดำบรรพ์ของจริงด้วย
อืม
ลองดูนะว่างูสมัยอะไรนะสมัยไดโนเสาร์นั้นมันแบบใหญ่ขนาดไหนดูดิ ดูจุดนี้อ่ะโอ้โห
แมมมอส
มันมอส
แมมมอสของจริงทั้งตัวด้วย
และตัวนี้ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ
งาก็ของจริงนะครับ
ตัวนี้สูง 3.4 เมตร แล้วก็มีงายาวเอาไว้แบบหาอาหารกระเทาะน้ำแข็งไง เพราะว่ามันมีขนยาวใช่ไหมมันเป็นแมมมอสขนยาวก็อยู่ในแบบที่แบบมีน้ำแข็ง แล้วก็ใช้อันนี้ขุดน้ำแข็ง หากินด้วย และใช้ต่อสู้ด้วย นี่ของจริงอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นของจริงเงา
ใช่
งาสวยมากเลยเนาะ
สวยมากเลยค่ะ แรดขนยาว
แรดมีขนอันนี้อาจจะไม่เคยเห็นนะครับแปลกดีนะครับ
อืม แรดขนยาว
ดูดิ
อ๋อ มันมีขนเพราะว่ามันอยู่ในยุคน้ำแข็งไง
มันอยู่ไซบีเรียเหมือนกันปะเนี่ย
มันหนาวอ่ะ อืมใช่ มันอยู่ไซบีเรียโปแลนด์
นี่งาของแท้ของจริงอันนี้อาจจะเป็นตัวจำลองนะครับแต่นี่งาจริง
นี่ ของจริง ยอดทุกชิ้น
เคยเห็นกวางแบบนี้ในหนังแบบพวก Lord of the Ring อะไรเงี้ย
โอ้
แสดงว่าแต่ก่อนมันมีจริงฮะมันไม่ได้มีแค่ในเทพนิยาย
ใช่ ถ้ามันมีตัวของมันนะความสูงประมาณ2 เมตรกว่าๆเลยนะ
โอ้
และเขามันเนี่ยความเนี่ย 3.6 เมตร
ว้าว
ใหญ่มากเลยนะ
และนี่เขาของจริงนะครับ
ใช่
เออเดินเข้าไปอีกเข้าไปอีกถอยหลังมาหน่อย ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก ถอยหลังไปอีก เออประมาณนี้เออนั่นแหละ เยี่ยม นกช้างครับ
โอ้ตัวนี้นี่มันไม่ธรรมดานะพี่บอย มันเคยเป็นนกเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะมาดากัสการ์ ตัวมันหนักสุด500กิโล สูง3เมตร
น่าจะใหญ่กว่านกกระจอกเทศเยอะเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าคิดดูตอนนี้มันสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ 1,900 ปีที่แล้ว เพราะว่ามนุษย์อะขโมยไข่มาลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไปกิน
ครับเราจะพามาชมนี่เขายูนิคอร์น เป็นเหมือนงาแท่งตรงๆแล้วก็ ม้วนม้วนเกลียวเล็กๆนะนิดนึงเหมือนเขายูนิคอร์นเลย คือมันเคยถูกเรียกอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วครับมันคือ
นาวาน
นี่
ทุกคนคะแล้วตอนนี้ Enjoy กับพี่บอยมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ช้างโลกแล้วนะคะ ที่นี่รวบรวมช้างที่มี ในโลกทุกสายพันธุ์มา ช้างมากกว่า 100 สายพันธุ์เลย ไปดูกันไหม ตู้นี้เป็นงาช้างสเตโกดอนนะคะ แล้วก็เป็น ตู้ที่ค้นพบในเมืองไทย พวกงาช้างพวกเนี้ย ฝูงช้างที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือฝูงช้างนี่คือโคราชล้วนๆเลยนะ แปลกใจใช่ปะ แล้ว สิ่งที่ตอยอ่านแล้วตอยแบบหุ้ยจริงเหรอเนี่ย โคราชก็เคยมียีราฟ พี่บอยเชื่อเปล่า โคราชก็เคยมียีราฟนะ มันมีที่ที่หนึ่งที่ชื่อว่าท่าช้าง เป็นบ่อทรายที่ท่าช้าง นครราชสีมาโคราชนี่แหละ เขาอ่ะขุดทรายขึ้นมาใช้ใช่ปะ และเขาอ่ะก็ดูดทรายขึ้นมาใช่ไหมเอาไปใช้ แล้วทีนี้ตอนที่เขาดูดมาเขาค้นพบซาก สัตว์ดึกดำบรรพ์อ่ะ หลายอย่างเลย รวมถึงช้างนี่ด้วย มียีราฟแอนทิโลปอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ควรค้นพบในโคราชหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในยุคโบราณ หลายล้านปี มีของแบบนั้นอยู่ที่โคราชอะทุกคน แล้วด้านหลังของจอยนะคะ คือขนช้างแมมมอสฟอสซิลขนช้างแมมมอสของจริงที่เขาค้นพบที่แบบใต้น้ำแข็งอะ ทุกคนคะแล้วจากพิพิธภัณฑ์ช้างโลกนะคะเอนจอยเดินถัดมาอีกอาคารหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ทั้งหมดนี่คือ ไม้ดึกดำบรรพ์ที่เคยเป็นไม้มาก่อน แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นหินไปแล้ว เราแทบจะเห็นเวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ปะมีการผ่าใช่ปะแล้วเห็นเซลล์มันเป็นแบบเนี้ย อันนี้เอนจอยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนที่เห็นแบบนั้นเลยอะ เราจะเห็นว่าแต่ละท่อนเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เขากลายเป็นฟอสซิลเนี่ยเขาถูกแทนที่ในเซลล์ต่างๆเนี่ยด้วยแร่ธาตุชนิดไหน เราเห็นขาวๆแบบนี้นี่ก็คือซิลิกา แต่อาจจะมีสีอื่นมีเหล็กแมกนีเซียมนู่นนี่นั่นหลายอย่างก็ทำให้สีของไม้กลายเป็นหินแต่ละชิ้นเนี่ยมันแตกต่างกันไป
ไม้กลายเป็นหินที่นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์และใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ครับ
เอาละค่ะทุกคนต่อจากพิพิธภัณฑ์สุดยอดทั้ง3อันที่เอนจอยพาไปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวเป็นๆกันบ้างสวนสัตว์ ไปค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะออกจากพิพิธภัณฑ์นี้นะคะเอนจอยอยากบอกว่า คือ ทุกคนอาจจะตื่นเต้นเวลาที่ดูในคลิปวิดีโอหรือดูในรูปแล้วเนี่ย แต่จะบอกว่าถ้ามาเห็นจริงๆอ่ะ โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ มันแบบ ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไง แต่ว่าเอาเป็นว่า พิพิธภัณฑ์ที่เป็นไดโนเสาร์หรือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินที่ Enjoy ไปมาในเมืองไทยเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ย Enjoy รู้สึกว่าที่นี่คือ สุดยอดแล้ว ต้องมาคือดูในรูปไม่พอต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองอะแล้วก็มันใกล้มากเราดูเขาได้ใกล้มาก ไปดูสัตว์ตัวเป็นๆกัน
และที่สนามบินสุโขทัยนะครับ มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือสวนสัตว์ครับ ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ที่แบบหายากน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยฮะ
เคยอยู่ในบ่อเดียวกัน เมื่อกี้เขาบอก
เจอแล้วกรงณเดชน์อยู่นั่นนะ
ตรงนี้ให้ถ่ายก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเข้ากรง
อ๋อ ฮัลโหล
ทางนี้เลยค่ะแดงว่าอีกนิดนึงค่ะ
เฮ้ยเหมือนจิงโจ้เลยอ่ะ
และนี่คือ Day Trip นะครับสำหรับการมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะ ตอนค่ำผมแนะนำว่าลองเช่ารถนะครับ ขับไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ และก็จุดท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำนะครับอำเภอสวรรคโลกครับ ที่สวรรคโลกเนี่ยเขาจะมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักอีกหลายร้านเลยนะครับ ร้านที่มีฟาร์มดอกไม้แบบนี้ก็มีนะฮะ เป็นร้านนั่งชิลริมน้ำครับ ถ่ายรูปสวยๆ นั่งเพลินๆครับ บรรยากาศดี ส่วนร้านนี้ครับก็อยากแนะนำเหมือนกันนะครับ กาแฟอร่อยครับ ออบูคอฟฟี่บาร์ครับ ร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่ารสชาติดีงามมากครับ มีกาแฟหลายชนิดให้เลือกด้วยฮะ ร้านอาหารมีอีกร้านหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ ในสวรรคโลกใกล้สนามบินด้วยครับ คือร้านนี้ครับ 12 หน่วยตัดฮะ
เป็นอีกหนึ่งร้านแนะนำถ้าว่ามีโอกาสมาใช้บริการสนามบินสุโขทัยนะครับ เพราะมันอยู่ไม่ไกลมาก กินเสร็จนี่แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไป เช็คอินที่สนามบินได้แล้วครับ ใกล้นิดเดียวเอง ไม่กี่โลเลย
เอาละครับ ถ้าใครสนใจที่จะเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ อลังการระดับโลกแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เดียวเท่านั้นครับ Time Traveler ครับ ซึ่งเขาขายเป็นแพ็กเกจครับ และต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ รายละเอียดนะครับ เรามาสอบถามกันเองนะครับ ที่ Line @timetraveler นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ดีกว่านะครับ ข้างล่างนี้ฮะ
เอาละครับทริปนี้สุโขทัยเราประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกโอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ไป let's go.